แซลลี่วาเซฟนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยกริฟฟิธในออสเตรเลีย และเพื่อนร่วมงานเผยว่าได้รวบรวม ดี เอ็น เอ ของมัมมี่นกช้อนหอยศักดิ์สิทธิ์ สี่สิบ ตัว จากสุสานอียิปต์หกแห่งมีอายุราว สองพันห้าร้อย ปี และอีก ยี่สิบหก ตัวอย่างของนกยุคใหม่ทั่วทวีปแอฟริกา มาลำดับข้อมูลทางพันธุกรรมทั้งหมด และนำข้อมูลมาเปรียบเทียบความหลากหลายทางพันธุกรรม ระหว่างประชากรนกป่ากับนกที่ถูกนำไปสังเวยในพิธีกรรมบูชาเทพเจ้าต่อ นักวิจัยเผยว่านกถูกเลี้ยงในฟาร์ม จะมีความหลากหลายทางพันธุกรรมต่ำ เพราะการผสมพันธุ์ของประชากรนกถูกจำกัด แต่ในทางตรงกันข้าม การศึกษานี้พบว่าความหลากหลายทางพันธุกรรมของมัมมี่นกช้อนหอยศักดิ์สิทธิ์นั้น คล้ายคลึงกับพวกนกป่าในปัจจุบัน ชี้ให้เห็นว่านกไม่ได้มาจากการทำฟาร์ม แต่เป็นการทำให้เชื่องในระยะสั้น ซึ่งนกน่าจะถูกเลี้ยงธรรมชาติ หรือเลี้ยงไว้เฉพาะช่วงเวลาของปีที่มีพิธีบูชาเทพเจ้า จากผลการศึกษาที่พบว่าชาวอียิปต์โบราณจับนกช้อนหอยมาจากธรรมชาติเพื่อทำการบูชายัญ และทำมัมมี่โดยเฉพาะถูกเผยแพร่ในวารสารวิทยาศาสตร์ พี แอล โอ เอส วันเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันสิบเก้า โดยแซลลี่วาเซฟ จากมหาวิทยาลัยกริฟฟิน